ฮือเป็นฮือบานี่
เอาลือไปลือบัดนี่
ถมสายไฟเอาเสาทับสายไฟไว้
ดึงมาแล้วสิอะ
ผู้ใดวะ
ดึงมาแล้วสิ ดึงมาแล้วสิ
มันจะขาดแล้วนี่ปล่อยมันนี่
ว่าดันเสาดันเสาขึ้นมาไหม
โอ้ย
เออ
อืมอ้าวบาน
ใหญ่หูเด้อผู้ใดเห็น
ผู้ใดเห็นวะ
เออยายหูเด้อผู้ใดเฮ็ด มันจะคล้องบ้านบ่วะ
มันอยู่นี่นะเมื่อกี้สายไฟมันอยู่นี่
แม่นบ่
อืม
เออ เด็กมาก โอ้กล่องทรายกล่องสลายโอเค
นี่มันอยู่มันอยู่จังสี่แหละเมื่อกี้นี่
บ่
มันอยู่จังสี่แหละ
เออไผดึงบาดนี่
จักใหญ่พ่อหนาเด้อ
ยายพอเด้อเป็นไผ โอ้เสร็จเหงื่อปะปะปะ
มันมีห้อยสายไฟอยู่เด้อเด้อมีห้อยสายไฟอยู่เด้อ
อืมเอา
จักมันดึงมันยังดอก
อืม แสดงว่าบอกเพิ่นดึงมันยังหน่อยแสดงว่าหูตัวแล้วหมดนี่คือเบามวนแต่ว่าคือเพิ่นเพิ่นน่ะนะ
คือบอกคือบอกส่งมาให้แท้เมื่อ
คือคือสิเป็นซ่องอายุหลายกว่าอยู่นะ
เดียวนั่นล่ะ
อ้าว
ไอชิดคง
ผู้ใดเมื่อ
ไอชิดคงมันมีแต่สีดอก เดียว
มันไม่ได้สิทธิ์
ผู้ใดเมื่อผู้ใด
มันไม่เท่าบ่สิทธิ์
ฮะ
เห็นแบบแบบ
บ่ข่อยขี้ข้านคือหยังข่อยบ่เฮ็ดข่อยบ่เฮ็ดแน่นอนจังซี่
ว้า หาเลยหาเล่าหั่นนะ
โอ้มื้อนี้ใส่เสื้อสีน้ำตาล มื้อนี้ใส่เสื้อสีน้ำตาล
คือสิหาบ่ยาก
หาบ่ยากมีผู้เดียว
เสียสีน้ำตาล
ที่หาปองเบิดแล้วบ่
สีสเปรย์บ่เฮาสีดมือใหม่บ่ได้ดอกสีดมือนี้เลยบ่ มือจังสีก็ได้ดอกเดี๋ยวปล่อยสองแสบมันสิมันสิเหม็นมันสิเหม็นสีสเปรย์
เอาเงินสองปองนะครับ
อันนี้ก็ เรียบร้อยทุกคน เรียบร้อยจริงๆวันนี้ ประตูก็ คร่าวๆก็ประมาณนี้ก่อนนะคะทุกคน อย่างน้อยก็มี สิ่งกีดขวางสิ่งกีดขวางสองแสบอยู่
เนี่ยแคบๆตรงนั้นมันญาติหมามูลดอก
ยันม้ามูลออก
ไงนึงยังบ่ญาติดอก
ยันม้าหมุนออก ผลประตูเราก็จะต้องล็อกไว้ก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวสองแสบจะแอบเปิดประตู อ๋อเข้าลึกมากเดี๋ยวล็อกไม่ได้ โอเค นี่เรียบร้อยทุกคน ประตูก็คือ คร่าวๆโอเคมีรั้วโอเค
ถ้ามึงเฮ็ดแล้วก่อนนี่
เอาไฟมาก็เปิดประตูเลย
อันนี้ก็เลยด้านหลังนิดหน่อยต้องต้องแปะติดด้านหลังนะเพราะว่ามันจะได้ไม่ออกไปข้างนอกนะคะทุกคนก็จะปล่อยได้เลย
คือบ่ยกไปนะสายไฟ
เมื่อกี้เขายังไม่ได้กินแต่มาม่า ยังอ้วนปานนี่ ทำไมมาม่ามันอืดใส่ล่ะบ่ อ๋อทุกคนตอนนี้ก็ใกล้แล้วเสร็จตรงข้างหลังนี้ก็คือ ปล่อยออกมาให้เขาได้วิ่งกันแล้วนะ
เอานี้เลยป่ะ
ฮะ
เอานี้เลยป่ะ
เจาะฟ้าเฮือนบาดนี่ เจาะเฮือนพี่น้อง เอาใส่ละมืดไปว่าไม่มืด
จอเลยเลยนี่
แต่ฟ้าแม่มันถูกต้องแม่ เอาลิ้นหอยแล้วไฟแว่ไฟแว่อยู่ว่าอยากออกมาแล้วเด้นี่ อยากออกมาแล้วนะครับผม ลิ้นห้อยแล้วครับ เดี๋ยวแปะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ้าวมันยังละบาดนี่ไปแล้วบาดนี่ ฮือออกมาได้ออกมาได้ ออกมาได้ละบาดนี่ อ้าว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 
จะล็อกประตูไว้ไปล่ะ
เฮ้อล็อกอยู่
นี่จะไปยังไงบาททีนี้
จัก แล่ละบาดนี่ โอ้ อ้าวไปใช้มาได้บาดนี่
แสดงว่ามันตาดีอยู่มาแลนต่ำ
เออมันแล่นต่ำได้ผัว
เบรก
อ้าเบรกเอียดเบรกเอียด <laughs> ไอ้เบรก เบรกตลอด เบรกตลอดเลย
เอาออกแล้วบาทนี้
เฮ้ยเอา หาทางออกบานี่ อ้าวบานี่ แล่นเป็นแล่นบานี่ โอ้โหออกมาได้แยกทางอะไรก็ออกมาได้บานี่
มันมันมันฉลาดอยู่มันตาดีอยู่มันแนม
มันเบรก
มันเบรก
โอ้โห เบรกกึดเบรกกึด
เอียงขวางมันมันบ่ต่ำ
อ่า เอามาฟ้องละบานี่เอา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 บานี่เอา กล้องกล้องกล้องขากล้องเด้อ อ่ากันมาตัวไอ้ฟู ไอ้ อ่า หน่วยออกมาได้เล่นไปแล้ว
ย่านด้วยนะย่านดัง
เล่นมาสั่น
แต่กี่มันก็แข็งแรงแล้วบัดมันเรียน
มันได้เล่นเราก็ร่างกายบาดีโอ้ แข็งแรงแล้วบานี่พอ
ย่า
<laughs> ออกมาได้ หาทางอะไรบานี่ โอ้
บ้านเนี่ยเจ้าต้องเฮ็ดสาน้ำให้มัน
เออออกกำลังกาย
ว่ายน้ำ
อืมไปละบาทนี่
มาล็อกอ่ะเด้อ
อย่าไปหาหมูดหุ่งเลยเฮ้ย เอา
เฮ้ยลืมเก็บไอ้ ไอ้นั่นวะ ตู้เชื่อม
อ้าว แลนเป็นแลนบ่าแลนเป็นแลน
เราของออกเลยมันกัดเละเด้
โอ้ โอ้ คุณนายทุกคน
ทดลองจังได๋ปล่อยเลยเด่น
ปล่อยมันเลย เพราะมันออกไปได้แล้วมันหัวแล้ว
แต่มันก็เมื่อยมันถ้าเขาเรียน
อืม มันก็เข้าไปกินน้ำกินอาหารอยู่ในเฮือนแหละ อ้าวอยากขับรถไถละบานนี่ <laughs> แลนอ้อมเฮือนอยู่บานนี่ อ่าหิวน้ำกินน้ำ อ่า กินเปลือกบักข้าวโพดไปละโห เออขาบเลน แล้วก็แล้วก็มา นี่ทุกคนวันนี้ก็ ปล่อยให้เลาะปล่อยให้เลาะ
ห้ามเข้ามา
อ้าว มาแล้วมาแล้ว ปล่อยมาแล้วแล้วก็แล้วก็แล้วก็ แล้วก็แล้วก็ เข้าไม่ได้แล้วตู้เข้าไม่ได้แล้วแล้วก็มา แล้วก็แล้วก็แล้วก็โอ้โห วิ่งเลย โอ้โห มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปแล้ววิ่งแล้ว โอ้โห เด็กๆเลิกเรียนแล้วทุกคน
เปิดประตูเล็กข้างออกนะ เปิดประตูเล็กข้างๆ
อ่ะวิ่งวิ่งวิ่งเอา วิ่งวิ่งวิ่ง อือหือ ออกไม่ได้แล้ว ใครมา มาแล้วไปแล้ว เป็นไง โอ้ไปเลย เดี๋ยวต้องเคลียร์ทุกอย่างออกก่อนนะคะทุกคน เครื่องมือชงเครื่องมือช่างต้องเคลียร์แล้ว
ยังน้องต้องการเด็กนั่นแหละ
<laughs> อ้าวยายกันจากไปเบิ้งเอา
มันออกมาแล้วออกมาแล้ว
เอาเรา มันถ้ามันกระโดดขึ้นได้ มันดันประตูนั้นได้ได้ที่ดันประตูนี้ได้บอ
โอ้แต่คนสูงยังอยู่บ่ไป
<laughs>
เดี๋ยวมันเหี่ยวไปมันยังรู้จักบัดนี้
มันเหี่ยวแล้วผลนี่ออกไปหมดแล้ว
กำลังสำรวจพื้นที่
อ่าอ้าวไปเก็บฟางเก็บหญ้าไปหมดแล้ว
มันมันหูจักโยนพอต้นตะไคร้
หมด
ครับ
นี่อิสระเสรีนะสิ่งอื่นได้ล่ะ
สุขจริงๆวิ่งวันหนึ่งหลายกิโลแน่งานนี้
อ่า วิ่งแบบโอ้โหเลยแหละ วิ่งอ้อมไม่รู้กี่รอบแล้วป้าถ่ายคลิปลุงอ่ะ มันวิ่งแบบโอ้โห วันน่ะมันกล้าหยอกอันน่ะ